อย่าไปยอมนะครับอย่าไปยอมนะฮะ สำหรับฌาปนกิจที่ท่านหลายท่านที่ส่งมาเป็น10-20 ปีเนี่ยบางคนส่งมาจน เกือบทั้งชีวิตนะครับนะก็คงจะยอมไม่ได้นะครับนะล่าสุดนะครับโฆษกรัฐบาลนะฮะก็ได้ออกมายืนยันว่า ยังมีนะครับยังมีสมาคมฌาปนกิจทั่วประเทศนะครับที่ยังเปิดปฏิบัติงานอยู่เช่นเดิมปกติเนี่ยทั้งหมด 3,898 แห่งนะครับที่ยังเปิดปฏิบัติหน้าที่อยู่เหมือนเดิมตามปกตินะครับ แต่ว่าที่ปิดไปหลายแห่งเนี่ยก็คือปิดไปทั้งหมด10แห่งนะครับนะปิดไปทั้งหมด10แห่งนะ ทางปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็ออกมายอมรับว่า มีการปิด สมาคมฌาปนกิจเนี่ย ไปทั้งหมด10แห่งทั่วประเทศนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วมันก็ตกเดือนละที่นะเดือนละ1แห่งนะครับนะเฉลี่ยง่ายๆนะครับนะ อาจจะดูแบบว่าตัวเลขมันน้อยนะครับนะแต่ว่าเหตุผล ของการปิดเนี่ยก็ควรที่จะ ชี้แจงให้กับ ประชาชนได้รับทราบ กันอย่างครบถ้วนจริงๆนะครับ ล่าสุดนะครับนะข้อกฎหมายนะครับเปิดข้อกฎหมายในเรื่องของสมาคม ฌาปนกิจ สงเคราะห์นะครับที่ เขาเขียนขึ้นมาเลยนะ ไม่ว่า สมาคมเนี่ยที่ถูกยุบไปเนี่ยครับไม่ว่าจะถูกยุบด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะเป็น คำสั่งของนายทะเบียนหรือ มีมติเห็นชอบที่จะให้ยุบ หรือแม้กระทั่งจะเป็นคำสั่งศาลก็แล้วแต่นะครับนะ การปิดหรือการยุบหรือว่ายกเลิกสมาคมนี้ก็ควรที่จะแจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับแล้วก็ ควรจะมีผู้รับผิดชอบนะครับนะว่าสำหรับคนที่ส่งไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงจะคืนทรัพย์สินหรือไม่อย่างไรนะฮะ ก็คงจะไม่มีใครอยากใช้เงินหรอกครับนะ มีแต่คนที่ต้องเสียชีวิตเท่านั้นนะครับถึงจะได้เงินกลับคืนมาถูกต้องไหมฮะทางทายาททางญาติพี่น้องก็คงจะได้รับเงินคืนก็คือจะต้องเสียชีวิตเท่านั้นแต่ ในเมื่อท่านยังไม่เสียชีวิตเนี่ยฮะ จะทำอย่างไรถึงจะได้เงินคืนนะครับ ก็ตามกฎหมายแล้วนะครับนะที่เขาเขียนออกมาเป็นข้อกฎหมายนะ หลังจากการชำระบัญชีนะครับทรัพย์สินเนี่ย จะต้องตกเป็นของสมาคมฌาปนกิจ ตามกฎหมายนะครับนี่คือตามกฎหมายนะหรือ อาจจะตกไปเป็น หน่วยงานหรือสมาคมการกุศล ที่อื่นแห่งอื่นนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเกี่ยวกับการกุศลหรือการสงเคราะห์ต่างๆนะครับทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินกลางนะซึ่งจะไม่มีการเอามาแบ่งกระจาย ทรัพย์สินที่เหลือเนี่ยจะไม่มีการเอามาแบ่ง กระจายให้กับ ผู้ที่ สมัครอยู่ในกลุ่มของสมาคมสงเคราะห์ นั้นๆนะครับนะอันนี้คือข้อกฎหมายนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็คิดว่าควรจะเรียกร้องกันนะครับนะ ล่าสุดนะครับ สมาคมสงเคราะห์ฌาปนกิจธกสนะ ก็ออกมายืนยันนะครับว่า สมาคมเนี่ยนะครับของธกสเนี่ยซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศเนี่ยนะครับนะ เป็นองค์กรใหญ่นะครับก็ออกมายืนยันว่า ทางเราเนี่ยก็ยัง บริหารงานกันอย่างเข้มแข็งแข็งแกร่ง การที่จะยุบได้คือคงไม่มีโอกาสนั้นนะครับเพราะการบริหารนี่คือ เป็นไปด้วยความชอบธรรมแล้วก็ ยังเข้มแข็งหนักแน่นเหมือนเดิมนะฮะ คงไม่มีโอกาสที่จะยุบหรือว่ายกเลิกสมาคม ฌาปนกิจของธกสได้นะครับนะนี่ธกสก็ออกมายืนยันนะครับนะยังไงก็แล้วแต่นะครับ เรื่องของฌาปนกิจนะครับนะก็คงไม่มีใครยอมง่ายๆนะครับคนที่ส่งอยู่แล้วเป็น 10-20 ปีหรือส่งมาทั้งชีวิตเนี่ย ก็คงจะต้องตัดสินใจนะครับว่าจะส่งต่อหรือไม่หรือจะหยุดแค่นี้หรือจะย้ายไปเป็นการซื้อประกันแทนจะทันไหมผมว่า ก็ต้องคิดกันเยอะหน่อยนะครับนะหลายๆคนก็คงจะลังเลนะครับว่าจะส่งต่อหรือจะยังไงนะครับสำหรับ ในส่วนที่ปิดไปแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้เงินคืนก็คง เรียกร้องกันตามภาษาชาวบ้านนะครับผมทำได้แค่นั้นนะฮะ ยังไงก็เอาไปคิดก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากแชร์ฝากส่งต่อกันด้วยนะครับ